สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FaFaii Channel นะคะ ค่ะ วันนี้ฝ้ายก็จะมาตอบคำถามพี่ๆทุกคนที่เข้ามาถามกันเยอะมากเลยนะคะใน TikTok อะค่ะ ก็คือเกี่ยวกับกรดไหลย้อนที่ฝ้ายเป็นอะเนาะ อย่างแรกคร่าวๆเลยนะคะ ฝ้ายจะบอก อาการที่ฝ้ายเป็นคร่าวๆเลยเนาะ ก็คือแรกๆอะ ฝ้ายไปทำงานเข้ากะดึก แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆฝ้ายก็เกิดแบบ เวียนหัว แล้วก็แบบแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกจนได้ไปนอนพักที่ห้องพยาบาล พอ วันที่2ก็เป็นอีก ยังไม่อาเจียนนะคะ ทีเนี้ยฝ้าย คิดว่าเป็นเพราะว่าฝ้ายกินอาหารเสริม ฝ้ายก็เลยอ่ะโอเค งั้นลองหยุดอาหารเสริมไปสักพัก พอฝ้ายหยุดอาหารเสริมไปประมาณ 2-3 วัน อาการเริ่มออกชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็คือแบบ หลังจากทานข้าวประมาณ 40 นาที จะมีอาการแบบแน่นหน้าอก จุก แล้วก็แบบหายใจไม่ออก พอประมาณสักพักก็จะไปอาเจียน ช่วงแรกๆก็คือจะอาเจียนวันละรอบ หลังจากทานข้าวเสร็จประมาณ 1 ชั่วโมง พอเราอาเจียนออกปุ๊บ โล่ง ที่แรกฝ้ายก็ไม่เอะใจอะไรค่ะ คิดว่า เป็นอาการปกติแหละ อาจจะแบบว่าเปลี่ยนกะอย่างเงี้ย ฝ้ายก็ไม่ได้ซื้อยามากิน <coughs> พอนานๆไปเนาะ มันเริ่มเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ ก็คือจากที่ อ้วกวันละรอบกลายเป็นวันละ 2-3 รอบ ฝ้ายก็ไปหาหมอครั้งแรกหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะกรดไหลย้อน โอเค หมอเอายามาให้กิน ยาเม็ด ฝ้ายก็กิน กินไปได้สักพักหนึ่ง มันเริ่มแบบว่าอาการ มันเริ่มเปลี่ยนไป ก็คือแบบว่าเหมือนมีแบบ อะไรติดที่คอ เวลาเรากินข้าว กิน ของแข็งอะไรพวกนี้เนาะ มันจะมีรู้สึกแบบว่ามันติดที่คอแล้วก็กลืนไม่ลง กินยาที่หมอให้เป็นเม็ด ก็กลืนไม่ลง กินไม่ได้ สรุปคือยาที่หมอให้มาคือฝ้ายไม่ได้กินเลย กินได้แค่ประมาณครึ่งแผง ฝ้ายก็เลิกกิน เพราะว่ามันกลืนลงไม่ได้ มันทรมาน พอ เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ กับจากที่แบบว่ากลืนข้าวได้ปกติ แค่อาเจียน พอทีนี้กลับกลายเป็น กินข้าวไม่ได้ กินได้แต่พวกของเหลว ข้าวต้มแบบเนี้ย พวกอะไรที่เป็นของเหลวกินได้ ก็เลยไปหาหมอครั้งสอง หมอก็ ยังไม่ให้ยามากินนะ ดูอาการไปก่อน ให้ฝ้ายงดของเผ็ด ของดอง พวกน้ำอัดลมของเปรี้ยวอะไรนี่แหละ ที่มันทำให้แบบเราเป็นกรดในกระเพาะอาหารอย่างเงี้ย แล้ว โอเค ฝ้ายก็รอดูอาการสักพัก หมอก็นัดมารอบที่3 ให้ฝ้ายไปกลืนแป้งเพื่อเอ็กซเรย์ พอไปปรากฏว่ามันไม่เจอ มันไม่มีอะไรเลย ทีเนี้ยมันเริ่มเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆอ้วกวันละ 2-3 รอบ แฟนเห็นว่าฝ้ายเป็นหนัก ก็เลยบอกฝ้ายว่าให้ลองเอาช้อนไปเสียบช่วงกลางของต้นกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็เอาน้ำยางของต้นกล้วยมาดื่มกิน ก็คือดื่มสดๆเลยนะคะ ไม่ต้องผสมอะไรเลย ฝ้ายก็ไม่กล้าลองเนาะ เพราะว่าฝ้ายคิดว่ามันอาจจะไม่หายหรอก เพราะว่าเราเป็นหนักขนาดนี้ กินยาแบบมาหลายครั้งก็ไม่หาย ยาเม็ด ยาอะไรแบบเนี้ย คือกลืนลงไม่ได้เลยนะคะ กินแบบอะไรที่ของแข็งนี่คือมันกลืนมันไม่ลงเลยอย่างเงี้ย จนแบบหนักเป็นประมาณ 5 เดือนกว่า ฝ้ายทนไม่ไหว เพราะว่ามันมีผลกระทบกับงานมาก ฝ้ายไปทำงานไม่ไหว ฝ้ายเพลีย น้ำหนักฝ้ายลง ฝ้ายผอมลงหนักมาก จากแต่ก่อนฝ้ายก็เคยอวบเคยอ้วนอย่างเงี้ย พอเดี๋ยวนี้คือผอม มีคนทักเยอะมาก ฝ้ายก็เลยโอเค ไม่ไหวจริงๆ ฝ้ายก็เอาช้อนไปเสียบช่วงกลางของต้นกล้วย เพื่อที่จะเอาน้ำยางต้นกล้วยน้ำว้าค่ะ มาดื่มกิน พอดื่มครั้งแรกปุ๊บ ไปทำงานเข้ากะ รู้สึกว่าเหมือนมันดีขึ้น มันไม่ผะอืดผะอมอีกแล้ว แล้วก็ไม่อาเจียน โอเค พอฝ้ายเห็นว่ามันดีขึ้นเนาะ ฝ้ายก็เลยดื่มมาเรื่อยๆ ดื่มมาเรื่อยๆ สักพัก ปรากฏว่าไม่มีอาการผะอืดผะอมเลยค่ะ ก็คือแบบอาเจียนก็หาย ไม่อาเจียนเลย ดีขึ้นจนประมาณ 3 วัน 4 วัน อาการเนี้ยหายไปเลย โอเค ฝ้ายก็เลยมันเห็นผลจริง ฝ้ายก็เลยแบบทำคลิปมาลงใน TikTok เพื่อแบ่งปันแบบอาการที่ฝ้ายเป็นแบบกรดไหลย้อนเนี่ยเนาะ ก็คือก็ไม่คิดว่าแบบจะมีพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์ถามกันเยอะมากอะค่ะ ทีนี้ฝ้ายจะเข้ามาตอบคำถามอะเนาะ พี่ๆเข้ามาถามกันเยอะมากเลยค่ะว่าหายจริงไหมคะ เป็นอยู่อะสำหรับส่วนตัวฝ้ายหายจริงไหม หายจริงค่ะ เพราะว่าช่วงที่ฝ้ายก่อนที่ฝ้ายจะดื่มน้ำยางต้นกล้วยเนาะ ฝ้ายงดของเผ็ดจัด แล้วก็ของหมักของดองของเปรี้ยวน้ำอัดลมฝ้ายงดเลยค่ะ ฝ้ายไม่กินเลย พอฝ้ายมาดื่มน้ำยางต้นกล้วยปรากฏว่าหายจริงค่ะ แล้วก็เสียงส่วนมากคนคอมเมนต์ส่วนมากก็คือหาย บางคนก็เข้ามาถามว่าอะไรอะมาถามว่าต้องผสมอะไรไหม ไม่ต้องผสมนะคะ ก็คือแบบดื่มสดๆเลยค่ะ คือเราเสียบปุ๊บพอได้น้ำยางมาแล้วก็ดื่มเลยค่ะ ฝ้ายจะดื่มช่วง2ช้อนก่อนอาหารนะคะ เช้าเย็น ช่วงที่ว่าฝ้ายเป็นหนักๆเนาะ พออาการนี้หายไปคือหายเลยอะ ไม่มีอาการผื่นลม ฝ้ายก็กลับมาดื่มแบบว่า 3-4 วันดื่มครั้งอะค่ะ แล้วก็ บางคนก็ พี่ๆบางคนเนาะบางคนก็ว่าดื่มยางน้ำต้นกล้วยไม่หาย มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะบางคนอ่ะดื่มยางน้ำต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ยไม่หายแต่ว่าไปหายด้วยอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอากล้วยน้ำว้าดิบนำมาหั่นเป็นแว่นแล้วก็ ไปตากแดดแล้วก็นำมาบดเป็นผงแล้วก็มาชงน้ำอุ่นดื่มอะค่ะแต่ วิธีนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะหรือไม่ก็กล้วยน้ำว้าดิบประมาณแบบ อ่อนๆอะไรอย่างงี้เนาะเพราะมันมีรสฝาดอะกินแบบดิบๆอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ สำหรับคนท้องนะคะอันนี้สำหรับคนท้องฝ้ายก็ยังไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าฝ้ายก็ยังไม่แนะนำก่อนนะคะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์บอก อะไรอะ ที่ เกี่ยวกับ สมุนไพรที่แบบเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนี่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้คือฝ้ายหายดีแล้วค่ะไม่มีอาการผะอืดผะอม แล้วก็ไม่อาเจียนแล้วหายใจปกติแล้วไม่มีอะไรติดคอแล้วค่ะ <laughs> กำลังเลื่อนนี่ โอเคค่ะอาการฝ้ายก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้อะเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ